สวัสดีครับ ขณะนี้ละครหุบพญาเสือเนื้อเรื่องก็กำลังสนุกเข้มข้นเลยนะครับ และเนื้อเรื่องของเขานั้นก็ดำเนินมาจนถึงใกล้บทสรุปแล้วนะครับ ซึ่งเหลืออีกแค่สาม อี พี เท่านั้นก็จะถึงตอนอวสานแล้ว และก่อนที่ละครจะลาจอไปนั้น ผมก็ขออนุญาตทำคลิปเกี่ยวกับละครเรื่องนี้อีกสักคลิปแล้วกันนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นการนำเสนอตัวละครฝั่งตัวร้ายนะครับ ว่าในละครเรื่องนี้นั้นมีตัวร้ายทั้งหมดกี่คน และนี่ก็คือรวมแก๊งตัวร้ายในละครหุบพญาเสือครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวร้ายในละครหุบพญาเสือนั้นมันมีค่อนข้างเยอะนะครับ และบางตัวนั้นก็ไม่ได้มีบทบาทโดดเด่นเท่าที่ควรนะ ดังนั้นผมก็จะทำการแบ่งออกเป็นกลุ่มๆแล้วกันนะครับ เพื่อง่ายต่อการรับฟังนะ โดยผมจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสี่กลุ่มแล้วกันนะครับ ไปเริ่มกันที่กลุ่มแรกกันเลยครับ นั่นก็คือกลุ่มของเสือธง เสือธงก็เป็นจอมโจรอยู่ในหุบพญาเสือนะครับ และเสือธงนั้นเขาก็จะมีลูกสมุนอีกสองคนนะครับ เป็นลูกสมุนคนสนิท ซึ่งในอดีตนั้นพวกเขาก็จะคอยดักปล้นพวกชาวบ้าน หรือไม่บางทีก็เป็นการดักปล้นพวกพ่อเลี้ยงบัญชานะครับ ซึ่งในอดีตนั้นเสือธงเขาได้มีเป้าหมายในการโค่นล้มเสือไพรนะครับ เพื่อหวังว่าจะได้ขึ้นมาเป็นจอมโจรที่ยิ่งใหญ่ในหุบพญาเสือแทนเสือไพร แต่เมื่อเสือธงได้โอกาสประลองฝีมือกับเสือไพรนั้นเขากลับเป็นฝ่ายแพ้นะ และเสือไพรได้ให้โอกาสยื่นข้อเสนอให้เขากลับตัวซะและเลิกเป็นโจร ซึ่งในตอนนี้พวกของเสือธงก็ได้กลับตัวเลิกเป็นโจรแล้วนะ ซึ่งในตอนนี้พวกของเสือธงนั้นได้เข้ามาช่วยเสือไพรนะครับ ต่อกรกับพวกพ่อเลี้ยงบัญชา แต่ถ้าเกิดจะถามผมว่าทำไมผมถึงยังตีว่าเสือธงเป็นตัวร้ายอยู่นั้น ก็เพราะว่านักแสดงที่รับบทเป็นเสือธงนั้นพี่แกเนี่ยเป็นตัวร้ายซะเยอะนะ แล้วก็มีหลายเรื่องนะที่ชอบหักหลังชาวบ้าน ซึ่งผมก็กลัวนะว่าตัวละครเสือธงเนี่ยจะหักหลังเสือไพรอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นก็เลยเอามาใส่เป็นฝั่งตัวร้ายไว้อยู่ แต่ถ้าเกิดแกไม่หักหลังเสือไพรและแกเป็นคนดียันจบเรื่องจริงๆนะ ก็จะถือซะว่าแกเป็นตัวร้ายกลับใจแล้วกัน กลุ่มต่อมานะครับ กลุ่มที่สองก็จะเป็นกลุ่มของนายคาร์เตอร์หรือนายฝรั่งนะ โดยนายคาร์เตอร์นั้นเขาเคยเป็นทหารอเมริกันนะครับ มารบอยู่ที่หุบพญาเสือในช่วงของสงคราม และเขาก็ได้บังเอิญรู้ว่าที่ดินติดลำธารของนางผันแม่ของนายแผนนั้นมีสายแร่ทองคำซ่อนอยู่ นายคาร์เตอร์จึงไหว้วานให้พ่อเลี้ยงบัญชานะครับ ไปเอาที่ดินผืนนั้นมาจากนางผัน โดยนายคาร์เตอร์นั้นหลอกพ่อเลี้ยงบัญชาว่าจะเอาที่ดินผืนนั้นมาทำเป็นรีสอร์ทหรือโรงแรม แต่ในปัจจุบันนี้พ่อเลี้ยงบัญชาก็จับไต๋ของนายคาร์เตอร์ได้แล้วนะครับว่านายคาร์เตอร์นั้นไม่ต้องการจะสร้างรีสอร์ทแต่ต้องการจะขุดแร่ทองคำออกไป และก็เชื่อได้เลยนะครับว่าสุดท้ายแล้วไอ้สองคนนี้มันก็ต้องหักหลังกันอย่างแน่นอน เพราะแบ่งรองคำไม่ลงตัว ซึ่งกลุ่มของนายคาร์เตอร์นั้นก็จะมีสมาชิกทั้งหมด ห้า คนนะครับ โดยจะมีลูกน้องคนสนิททั้งสองคน นั่นก็คือแบล็กกับแอนนิต้า ทั้งสองคนนี้เป็นนักฆ่ามืออาชีพนะครับ ที่คอยทำตามคำสั่งของนายคาร์เตอร์ทุกอย่าง และอีกสองคนก็คือเคที่กับคุณชายตั้ม เคที่นั้นคือน้องสาวของนายคาร์เตอร์ ส่วนคุณชายตั้มก็คือคู่หมั้นของเธอ ไอ้คุณชายตั้มเนี่ยเห็นหน้าอ่อนๆแบบนี้นะครับ ที่จริงนั้นมีความสำคัญต่อการขุดทองของนายคาร์เตอร์มากๆเลยนะ วิศวกรทางธรณีวิทยาอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ที่จริงเนี่ยผมก็อยากให้เคที่กับคุณชายเตอร์เนี่ยมีบทบาทมากกว่านี้นะ เนี่ยจนจะจบเรื่องอยู่แล้วสองคนนี้ยังมีบทบาทไม่โดดเด่นเท่าที่ควรเลย กลุ่มต่อมากลุ่มที่สามนั่นก็คือกลุ่มของพ่อเลี้ยงบัญชา พ่อเลี้ยงบัญชานั้นเป็นผู้มีอิทธิพลในหุบพญาเสือนะครับ ทำธุรกิจผิดกฎหมายแทบจะทุกอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นโรงน้ำชาโรงฝิ่น เปิดบ่อน เปิดซ่อง ปล่อยเงินกู้ พูดง่ายๆครับ ธุรกิจอะไรที่ผิดกฎหมาย พ่อเลี้ยงแกทำหมด และเวลาที่ชาวบ้านมากู้เงินแล้วไม่มีเงินคืนนั้น พ่อเลี้ยงแกก็จะชอบยึดที่นา ยึดบ้าน ยึดที่ดินของชาวบ้านนะครับ แต่ถึงแม้ว่าบางคนนั้นจะสามารถมาไถ่ถอนได้ทันนะ พ่อเลี้ยงแกก็ฆ่าชาวบ้านทิ้งเพื่อต้องการจะยึดที่ดินอยู่ดีนั่นแหละ และพ่อเลี้ยงบัญชานั้นก็ได้มีลูกชายหนึ่งคนนะครับ นั่นก็คือไอ้เขี้ยว ซึ่งไอ้เขี้ยวเนี่ยก็ก๊อปความเร็วของพ่อมันมาแทบจะทุกอย่างเลยนะ ซึ่งเขี้ยวนั้นก็จะถูกพ่อของมันใช้ให้ปลอมตัวเป็นจอมโจรแครแดงนะครับ ไปฆ่าชาวบ้านเพื่อจะยึดโฉนดที่ดินมาเป็นของพวกมันเอง ซึ่งตอนนี้เขี้ยวนั้นก็ได้ถวายตัวเป็นลูกศิษย์ของเสือเหมนะครับ เพื่อจะให้เสือเหมสอนวิชาให้ แต่ก็อย่างที่รู้แหละครับ เขี้ยวนั้นก็ไม่ได้ซื่อสัตย์ต่อเสือเหมนะ และเชื่อได้เลยว่าในวันข้างหน้านั้นมันจะต้องหักหลังเสือเหมอย่างแน่นอน เขี้ยวนั้นได้มีลูกน้องคนสนิทสองคนนะครับ นั่นก็คือไอ้เจิดแล้วก็ไอ้จง ซึ่งไอ้สองคนนี้ก็เลวเหมือนกับไอ้ลูกพี่มันนั่นแหละครับ แล้วก็ทำทุกอย่างเลยนะที่ลูกพี่ของพวกมันสั่ง คนต่อมาในกลุ่มของพ่อเลี้ยงบัญชานั่นก็คือสารวัตรธนู ซึ่งสารวัตรธนูนั้นเขาก็เป็นข้าราชการกินสินบนนะครับ และยอมรับใช้พ่อเลี้ยงบัญชาแทบจะทุกอย่างเลยนะ แต่สารวัตรธนูนั้นเขาก็เพิ่งมารู้ว่าที่ผ่านมาเขาถูกพ่อเลี้ยงบัญชาหลอกใช้มาโดยตลอดนะครับ เพราะในตอนแรกพ่อเลี้ยงเคยได้ให้สัญญากับเขาประมาณว่าถ้าเกิดเขายอมช่วยเหลือพ่อเลี้ยงเนี่ย พ่อเลี้ยงนั้นจะยกกิ่งแก้วลูกสาวให้แต่งงานกับสารวัตร แต่พ่อเลี้ยงก็ดันมากลับคำในภายหลังนะ ซึ่งก็ทำให้สารวัตรธนูนี่แค้นเป็นอย่างมาก และเมื่อตัวของสารวัตรธนูนั้นหมดประโยชน์กับพ่อเลี้ยง พ่อเลี้ยงก็สั่งให้ไอ้เขี้ยวนั้นไปเก็บสารวัตรแล้วนะครับ จุดจบของสารวัตรธนูจะเป็นยังไงนั้น เราก็อย่าลืมไปติดตามชมกันในละครหุบพญาเสือนะครับ และคนสุดท้ายในกลุ่มของพ่อเลี้ยงนะครับ นั่นก็คือกิ่งแก้ว กิ่งแก้วเป็นลูกสาวคนเล็กของพ่อเลี้ยงบัญชานะครับ ซึ่งเธอเองก็เป็นคู่ปรับคนสำคัญของไพลินนางเอกของเรื่องนะ และตอนนี้เธอก็กำลังจะแต่งงานกับนายยอด แต่ก็ไม่รู้นะครับว่างานแต่งงานนั้นจะราบรื่นหรือเปล่า เพราะเท่าที่ดูเนี่ยสารวัตรจะต้องบุกมาทำลายงานแต่งอย่างแน่นอน กลุ่มสุดท้ายก็จะเป็นกลุ่มของเสือเหมนะครับ เสือเหมนั้นเขาก็เป็นจอมโจรที่ชั่วร้ายมากๆในหุบพญาเสือนะ แล้วก็ยังเป็นจอมโจรที่มีวิชาอาคมแกร่กล้าเหมือนกับเสือภัย และเขาก็ยังเป็นคู่ปรับคนสำคัญของเสือภัยอีกด้วยนะครับ และผมว่าการที่เสือเหมนั้นแค้นเสือภัยก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขานั้นอิจฉาที่เสือภัยสามารถครอบครองทั้งพญาสมิงเหล็กและยันหน้าผากเสือ และเสือเหมเองก็ยังได้ร่วมมือกับพวกของพ่อเลี้ยงปัญชานะครับบุกไปทำลายชุมโจรของเสือภัยจนพังพินาศ แต่ถึงแม้ว่าเสือเหมนั้นเขาจะมีวิชาอาคมแก่กล้าแต่เพียงใด แต่วิชาคงกระพันของเขานั้นก็มีจำกัดนะครับ เสือเหมต้องทำพิธีอาบน้ำว่านทุกคืนวันเพ็ญนะ เพื่อจะรักษาวิชาคงกระพันไว้ให้คงอยู่ตลอดไป และเสือเหมนั้นเขาก็ยังได้มีลูกสมุนคนสนิทอีกสองคนนะครับ นั่นก็คือเสือเชิดกับเสือชัย ซึ่งทั้งสองคนนี้ก็จะคอยเป็นผู้ช่วยของเสือเหมทุกอย่างนะครับ แล้วก็จะเป็นคนที่คอยเตรียมพิธีอาบน้ำว่านให้เสือเหมทุกคืนวันเพ็ญ ส่วนความแค้นระหว่างเสือเหมกับเสือภัยนั้นจะจบลงอย่างไร เราก็ต้องไปติดตามต่อกันในละครพญาเสือแล้วนะครับเหลืออีกแค่สาม อี พี ก็จะตอนอวสานแล้วนะ และทั้งหมดนี้ก็คือแก๊งตัวร้ายในละครหุบพญาเสือครับ มีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ